สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ วันนี้เพื่อนจะมาแนะนำชุดครีมบำรุงผิวหน้านะคะ ให้ขาวกระจ่างใสนะคะ ไร้สิวไร้ริ้วรอยนะคะ ใช้เซตนี้เซตเดียวรับรองว่าคุณจะไม่เป็นสิวไม่มีจุดด่างดำหน้าคุณจะขาวกระจ่างใสมีออร่ามากๆเลยค่ะ ก็วันนี้เพื่อนจะมาชี้แจงเรื่องส่วนลดโปรโมชั่นต่างๆด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนฟังให้จบก่อนนะ แล้วก็จะได้แบบส่วนลดต่างๆนานาที่แบบคุ้มมาก ใน1เซตมีอะไรบ้าง มีทั้งหมด5ชิ้น เดี๋ยวเพื่อนจะแนะนำทีละตัวเลยนะ อย่างแรกนะคะ ที่แน่ๆเลยต้องมีก็คือครีมข้าวนิลนะคะ ใช้ทาตอนเช้าจะช่วยบำรุงให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสเรียบเนียน ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว เผยผิวมาอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ช่วยให้จุดด่างดำเนี่ยจางได้เร็วมากๆ มากๆ ขอขีดเส้นใต้คำว่ามากๆค่ะ จริงๆ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นครีมเบอร์รี่ใช้ทาตอนกลางคืน อันนี้จะช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสอมชมพู แล้วก็ใครที่เป็นสิวผดนะคะ ใช้ตัวนี้ทานะคะ 2 วันหาย confirm แล้วก็ จะมีเป็นเซรั่มแอปเปิลนะคะ ขนาด 15 กรัม ลืมบอก 2 อันเนี้ยขนาด 10 กรัมนะ ส่วนอันเนี้ย 15 กรัม เซรั่มแอปเปิลก็เปลี่ยนขวดใหม่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะ ใช้ทาตอนกลางคืน เน้นกระชับรูขุมขน ช่วยให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ครีมกันแดด มุกไว้เป็นครีมกันแดดที่เนื้อบางเบามากๆ อยากให้ลองอ่ะ แบบใครลองก็ต้องชอบ เป็นเหมือนเนื้อใยไหมอ่ะ พูดไม่ถูกทาไปแล้วมันจะแบบซึมไปกับผิวเลยอ่ะ แล้วมันเกลี่ยง่ายมากเลยนะ ส่วนอีกตัวนึงก็จะเป็นสบู่สมุนไพรมะละกอแครอทนะคะ จะบอกว่าสบู่ก้อนนี้ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ รูปทรงมันอาจจะเหมือนกับว่าเหมือนตามท้องตลาดทั่วไป แต่ว่า เฟิร์นยืนยันได้เลยว่าของร้านเฟิร์นไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน เพราะว่าตัวนี้สกัดจากมะละกอแล้วก็แครอทแท้ๆ แล้วก็มี AHA สูงมาก ฉะนั้นคนที่เป็นสิวใช้หาย ขอขีดเส้นใต้คำว่าหายยังไงก็หายนะคะ แล้วก็คนที่เป็นฝ้ากระใช้หายค่ะ ผิวหน้าขาวกระจ่างใสแน่นอน ก็แค่ใช้ทั้งหมด 5 อย่างนี้นะคะ เนี่ย ในเซตเนี้ย รับรองว่าผิวหน้าคุณจะขาวกระจ่างใสมากๆ อันนี้เป็นเซตที่เฟิร์นใช้เองแล้วแบบปลื้มมาก จริงๆ จะบอกให้ ก็ราคานะคะ ทั้งเซตนี้เฟิร์นขายอยู่แค่ 1,350 บาท ถ้าเพื่อนๆถามว่าซื้อแยกได้ไหมคะ ได้นะคะ ซื้อแยกก็ จะอยู่ที่ 1,460 บาท ซึ่งมันจะบอกว่าถ้าซื้อเป็นเซตคุ้มกว่านะคะ แล้วก็เป็นเซตเนี่ย 1,350 บาท ก็คือพร้อมส่ง EMS นะคะ ไม่ต้องเสียตังค่าส่ง แล้วก็สำหรับนะคะ ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็โทรมาสั่งของเฟิร์นหรือว่าไลน์มาแชทมาบอกว่าพี่เฟิร์นคะเนี่ยกดแชร์กดไลค์ให้แล้วนะอย่างเงี้ย แล้วเฟิร์นเช็คได้อยู่แล้วใช่ปะเฟิร์นก็จะ ลดราคาให้เหลือแค่เซตละ 1,100 บาท คุ้มปะล่ะแค่คุณกดแชร์กดไลค์ให้นะคะวิดีโอเนี้ยคุณได้ส่วนลดเลยคือคุณโอนมาแค่ 1,100 บาทค่าส่งไม่ต้องก็เท่ากับว่า เฟิร์นลดให้ไปทั้งหมด360 บาทเลยอะเกือบ400อะคุ้มนะ แล้วก็ สำหรับคนที่ถามว่าเราไม่มีเซตเล็กให้ทดลองเหรอคะมีสิคะสำหรับคนที่ยังไม่อยากจ่ายเงินเซตใหญ่นะคะจะได้รู้ว่า ลองใช้อันเล็กก่อนก็ได้แล้วรับรองว่ามันได้ผล จริงๆแล้วค่อยมาซื้อเซตใหญ่ เซตเล็กมีอะไรบ้างนี่มี5อย่างเช่นเดียวกัน สบู่มะละกอแครอท เซรั่มแอปเปิลขนาด5กรัม ครีมกันแดดขนาด5กรัมเหมือนกันหมดเลยครีมข้าวนิลขนาด5กรัมครีมเบอร์รี่ขนาด5กรัมก็เซตเล็กนะคะจะใช้ได้ทั้งหมด2สัปดาห์ส่วนเซตใหญ่จะใช้ได้1เดือนถึง5สัปดาห์ แล้วก็ยืนยันได้ว่า ถึงเซตเล็กจะใช้ได้แค่2สัปดาห์แต่ก็เห็นผลได้เหมือนกันนะคะ เซตเล็กราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่750บาทค่ะแต่ถ้าเกิดซื้อแยกก็จะอยู่ที่850บาทแต่ถ้าเกิดว่าคุณเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้นะคะ เอาไปเลย600บาทส่งฟรี คุ้มนะจะบอก ก็สรุปง่ายๆนะถ้าใครที่กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้นะคะแล้วก็โทรมาบอกเฟิร์นหรือว่าสั่งของทักแชททักไลน์มาบอกว่า ไลค์ให้แล้วแชร์ให้แล้วสองอย่างนี้ ได้ส่วนลดไปเลยเซตเล็กโอนมาแค่600ส่วนเซตใหญ่โอนมาแค่ 1,100 คุ้มปะล่ะ แค่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ สำหรับคนที่ถามว่าเนี่ยแพ้ไหมแบบหน้าหนูแพ้มากๆเลยจะใช้ไปแล้วจะแพ้ไหมยืนยันได้ว่าครีมที่เฟิร์นขายมานะคะเฟิร์นขายมาทั้งหมด2ปีนะคะยังไม่มีใครเคยแพ้เลยแล้วก็ ขนาดเฟิร์นผิวแพ้ง่ายนะคะใช้ยังไม่แพ้เลยฉะนั้นยืนยันได้ว่าไม่ว่าคุณจะผิวแพ้ง่ายมากๆแค่ไหนมันก็ไม่แพ้นะคะ เพราะว่าครีมเราสกัดจากธรรมชาตินะคะไม่มีสารอันตรายใดๆที่จะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวได้ แล้วก็ขอบอกอีกนิดนึง เซรั่มอ่ะในเซตอ่ะมันจะเป็นเซรั่มแอปเปิลใช่ปะแบบเนี้ยทั้งเซตใหญ่ทั้งเซตเล็กเลยอ่ะเนี่ย แบบเนี้ย แต่ว่า ใครอ่ะถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นเซรั่มวิตามินซีก็ได้นะตัวนี้จะช่วยลดรอยจุดด่างดำนะคะก็จะเป็นวิตซีเป็นวิตามินซีแท้ 100% อะไรก็มีเหมือนกัน ก็คือ จริงๆในเซตหนึ่งอ่ะมันจะเป็นเซรั่มแอปเปิลใช่ป่ะแต่ถ้าใครจะเอาเป็นเซรั่มแอปเปิลก็ได้หรือว่าจะเปลี่ยนมาเป็น ไอเนี้ยวิตามินซีเซรั่มก็ได้นะคะเหมือนกัน โอเค เท่านี้ มีอะไรจะพูดอีกป่ะเดี๋ยวนึกก่อน เจ็บคอแล้วพูดมาก โอเคค่ะไม่มีอะไรแล้วล่ะค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเฟิร์นจะมาอัดวิธีสอนวิธีการทาครีมโฟโต้แอปเปิลอ่ะสำหรับคนที่เป็นฝ้ากระเพราะว่าเนื้อครีมมันค่อนข้างที่จะเข้มข้นแล้วก็เหนียวมากถ้าใครทาไม่เป็นอาจไม่หายแล้วก็เสียเงินฟรีอ่ะเดี๋ยวเฟิร์นจะมาบอกให้นะคะว่าทายังไงแล้วก็จะมาแนะนำเป็นโทนเนอร์ตัวใหม่ของที่ร้านด้วยเพิ่งมาใหม่ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรละค่ะฝากไว้เท่านี้ก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วสั่งครีมนะคะคุณจะได้ส่วนลดที่คุ้มมากๆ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 จริงๆและครีมร้านเฟิร์นเนี่ยใช้ดีจริงๆยืนยันได้ใครใช้ไม่ดีเอามาคืนเลยคืนเงินให้2เท่าด้วย ไม่เชื่อลองดู ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ